พาไปซื้อต้นไม้ค่ะพี่น้อง เป็นอีแจ๋วก็แบบนี้ล่ะค่ะ ต้องเปิดถ้าเปิดประตูให้เขาค่ะ พี่น้องเอ้ย Whatever can go this side or that side. โอเค เปิด เปิดประตูให้คุณชายค่ะพี่น้อง เปิดแล้วก็ท่าปิดนำเด้อค่ะเด้อ แดดก็ร้อนร้อน สิซื้อต้นไม้มาปลูกแถวนี้เนาะค่ะเนาะ
Came very fast, eh?
ฮะ
It came very fast.
Yeah, that's why you never you have to park uh
Eh, eh, sì, sì, è molto pericoloso. Eh, non è Phuket. Qui è tutto un pericolo, eh.
โอ้ยเหนื่อย สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ วันจันทร์เด้อค่ะ แต่มื้อนี้หมดมื้อบ่มีเวลาได้ล้างหน้าล้างตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะว่าฮอดสิฮอดห้าโมงแลงล่ะ มื้อนี้ยุ่งหมดมื้อแล้วค่ะ อยู่ได้จั่งใดบ่ได้ล้างหน้าล้างตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะพาไปซื้อต้นไม้ค่ะพี่น้อง แล้วส่งฝนสิตกนำเนาะค่ะ อ่าศรีสะเกษบ้านเฮาค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ
Looks like Phuket, eh?
ลูกหลายภูเก็ต เขากำลังเขียวค่ะพี่น้อง เขากำลังเขียวทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะไปซื้อต้นไม้กันเนาะค่ะ แต่ว่าเนี่ยมันจะห้าโมงแล้วแหละ มันใกล้สิห้าโมงแล้วเพิ่งเพิ่งแต่มีเวลาว่างเนาะค่ะ หมดมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ศรีสะเกษอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาชมบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปซื้อต้นไม้ของเราเนาะค่ะ โอ้ยร้อนคักร้อนแน่ เอาออกมากัน <laughs> อันนี้เป็นบ้านหนองบัวด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> บ้านหนองบัว โอ้ my auntie with bicycle <laughs> แม่จอยแม่จอย อ่า my uh, uh, cousin, the the one who have a ผู้ใหญ่บ้าน
Mm.
you know
Mm.
he buy he buy new car
Ah.
uh, from uh, how you say uh, another one like a uh, ลุง you know
Ah, Mitsubishi.
Mitsubishi, yeah,
Ah.
uh, same as us, but uh, Mitsubishi,
Mm.
and they have a back in front,
Mm.
white color.
Nice, eh?
อ่า <laughs> very nice. อันนี้เป็นบ้านผือหมู่สิบส องเนาะค่ะเนาะบ้านผือใหญ่หมู่สิบสอง <laughs> พาชม countryside นะคะ ต่างจังหวัดสวิตเซอร์แลนด์เอ้ยต่างจังหวัดศรีสะเกษสิเว้าแต่ต่างจังหวัดสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง ศรีสะเกษบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ อันนี้บ้านผือหมู่สิบสองเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นวัดบ้านผือเนาะค่ะ ทางพี่ก็จะเป็นอ่าศูนย์เด็กเล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นบ้านผือหมู่หนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> พาชมต่างจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ ชนบทศรีสะเกษบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้บ้านผือหมู่หนึ่งมองบ้านที่อันอยู่แต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะออกไปเฮ็ดบ้านอยู่ตรงหน้าเนาะค่ะเนาะ บ้านผือหมู่หนึ่งนะคะ งานผู้ใหญ่บ้านนะคะเน่ๆๆนะคะ beautiful ฮะ
Ah.
ถึงแยกสมป้อยแล้วค่ะพี่น้อง เขาก็สิไปทางที่กัน ไปทางราศีสไลด์เนาะค่ะเนาะ แยกสมป้อยบ้านเฮาเด้อค่ะนี่เด้อ ขายอย่างนี้ โอ้ไก่หมุนไก่หมุน บาร์บีคิว chicken จึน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 ไก่ย่างห้าดาว five star chicken เดี๋ยวเราจะไปทางนี้เนาะเพราะว่าอ่าหมองเขาจะไปซื้อต้นไม้มันจะอยู่ระหว่างบ้านอันนี้เนาะบ่ไกล เลยนี่ไปนิดน้อยเนาะค่ะพี่น้อง เลยหนองน้ำไปนิดน้อยเนาะค่ะ ออก ออกมาจากแยกอ่าสมปอยเขาก็จะเลี้ยวซ้าย มันเข้ามาจากทางอ่ารัตนะเนาะทางสุรินทร์ จะเลี้ยวซ้ายไปร้านต้นไม้ อยู่บ่ไกลดอกค่ะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวก็ฮอดละ นี่แถวนี้มันจะมีมีมีหนองน้ำมีหยังเนาะอันเคยมาสมัยเป็นเด็กน้อย อ๋อมันเป็นบ้านคูนรีสอร์ท บ้านคูนรีสอร์ท นี่ค่ะพี่น้อง เคยมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้บ่เคยมาพอเทื่อเนาะ บ้านคูนรีสอร์ท ใกล้จะถึงร้านต้นไม้แล้วค่ะ ก็เอาจะเอาต้นกิตตินาก็ทำมันก็เอาอาจจะเอาต้นแผ่บารมีนำจากสองต้นเนาะ ต้นแผ่บารมีเพราะว่ามันใหญ่เร็วเนาะค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้าน แผ่บารมี เนี่ย over there ฮะ already อะไร นี่ซื้อ เอส ที เอส ที พันไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะฮอดแล้วมองมืออันมาเอามือนั่นแหละ เนี่ย go there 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 เอาแค่พูดอ่ะ
What?
ค่ะ เออฮอดแล้วค่ะฮอดแล้วไปเบิ่งต้นไม้กันเด้อ ต้นคริสติน่าเพิ่นเอาต้นน้อยมาลงเนาะค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่มันสิเหลือส่ำนั้นเองค่ะเนี่ยต้นใหญ่ ถ้าเบิ่งต้นน้อยจักบาทต้นใหญ่มื้อนั้นอันเอาไปสามสิบต้นเนาะมันก็เหลืออยู่ส่ำนั้น นี่ต้นน้อยบ่รู้ว่าเพิ่นขายต้นละจักบาทต้นน้อย
Yes, bello.
ฮะ
For inside some cactus.
อ่าไหนฮะ Yeah, this, yeah, this, yeah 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 I forgot, yeah.
Mm. Ah. Questi anche sono belli, i cactus, eh? Belli, carini.
อืม อันนี้เพิ่นเอาไว้ซื่อๆเด้อเพิ่นบ่ได้ขายเด้อค่ะเด้อเอาไว้ <laughs> ให้ชมซื่อๆบ่ได้ขายเบิ่งตัวนี้ค่ะพี่น้อง
Ali?
ออกดอกงามใช่ไหม
Ali?
อันนี้เพิ่นบอกว่าอันอิหยังก็กันยุงได้ อันนี้เป็นต้นพุพุทซ้อนพุทซ้อน ได้อันนี้สองต้น เพิ่นต้นสน ต้นสนกันยุงบ่ ชวนชื่น สีขาวกับสีเหลือง ต้นคริสติน่าได้ต้นน้อย ห้าสิบต้น <laughs>
แปดสิบบาทเนาะอ่านแล้วเหลือ
ได้เท่าใดก็สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบเอาเจ็ดสิบ
อ๋อเขา
Qui non sono camion, qui sono carri armati proprio, come in India.
มื้อนี้ซื้อต้น
Quanto hai pagato?
สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
duemilacentosettantacinque baht per tutto questo. duemila.
ไปเมื่อกันพี่น้อง กลับบ้านค่ะกลับบ้านซื้อต้นไม้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หมดไป สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะพี่น้องได้ต้นไม้บักหลายเลยเนาะค่ะซื้อต้นนั้นคริสติน่าน้อยเนาะค่ะรอบนี้อันซื้อต้นน้อยคันซื้อต้นใหญ่ มันจะมันจะมีต้นละแปดสิบแล้วก็ต้นละร้อยห้าสิบรอบก่อนอันซื้อต้นใหญ่ไปเนาะค่ะเนาะ อ่าอันก็เลยว่า เอาต้นน้อยไปรักษาดีๆเนาะ ต้นละยี่สิบบาทอันซื้อห้าสิบต้นเนาะค่ะได้ได้ต้นคริสติน่าไปห้าสิบต้น แล้วก็ซื้ออ่า สนหอมเนาะค่ะสนหอมน่ะเขาบอกว่ามันจะกันยุงได้เนาะอันซื้อไปสองต้นต้นละแปดสิบบาท แล้วก็ต้นพุด อ่าก็เอิ้นอิหยังอะดอกพุดซ้อนน่ะเนาะค่ะดอกดอกพุดดอกใหญ่ๆนั่นนะคะดอกใหญ่ๆสีขาวๆดอกพุดซ้อนเนาะ อืม อันซื้อไปปลูกไว้ไว้เวลาไหว้พระไหว้หยังเราก็ได้เก็บไหว้พระนำเนาะค่ะดอกพุดซ้อนเนาะ แล้วก็อิหยังไอ้ แล้วก็ได้ต้นอันนั้นไป ชวนชวนชมเนาะค่ะ ชวนชมหรือชวนชื่นเนาะเขาเอิ้นเนาะค่ะเนาะสองต้นแล้วก็กระถางไปใส่นำแล้วก็ได้ดินแล้วก็ได้อิหยังจากมะพร้าวนำเนาะค่ะเนาะ รอบก่อนน่ะอันซื้อแต่ต้นในต้นคริสติน่าไปสามสิบต้นสองพันสี่กว่าเนาะค่ะ อันนี้รอบนี้อันซื้อ อันเลยตัดสินใจซื้อต้นคริสติน่าอ่าต้นน้อยนะคะต้นละยี่สิบบาท แต่แต่ว่าเราก็ต้องรักษาดีๆเนาะเอาไปลองไปปลูกเบิ่งว่ามันจะเกิดบ่ <laughs> อืม แต่ว่าก็ยังต้องซื้อต้นไม้อีกหลายอยู่เนาะค่ะเพื่ออ่าเพื่อบ้านเราจะ อ่า มีร่มมีเงามีร่มมีหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่อันจะจะพยายามหาต้นไม้ที่แบบมันบ่ อ่าทำลายกำแพงบ้านเราเนาะค่ะเนาะ คือต้นไอ้ต้นแพรบารมีเนาะที่แรกอันอยากได้เนาะอันอันก็เลยถามเจ้าของอ่าร้านขายต้นไม้ว่าแท้จริงเนี่ยต้นแพรบารมีเนี่ยปีสองปีเนี่ยมันจะให้ร่มเงาเร็วเร็วเนาะค่ะแต่ว่า แต่ว่ามันทำลายกำแพงเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะอันก็เลยตัดสินใจว่าบ่เอาเนาะที่แรกอันอยากได้อยู่ เพราะว่าเราย้านมันทำลายกำแพงเราเนาะ <laughs> กำแพงก็แฮ่งบ่ได้จ่ายถูกๆเนาะค่ะกำแพงก็จ่ายแพงจ้ะว่าเนาะ เดี๋ยวมื้อมื้อใดอันมีเวลาว่างอันจะพาย่างเบิ่งกำแพงบ้านเนาะว่า กำแพงบ้านน่ะ อ่าตัวที่เราเฮ็ดนั่นเราอ่าเนาะเราเฮ็ดกำแพงบ้านกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างอยู่อุบลเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้แต่ว่าเขาก็รับประกันนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะเขารับประกันสองปีเนาะเพราะว่าอันเฮ็ดกำกำแพงกันดินกับกำแพงบ้านเนาะอ่านำกันสองอันเขาก็เลยรับประกันสองปีเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังอันว่างๆอันจะพาย่างเบิ่งกำแพงบ้านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวไปฮอดบ้านก็จะเอาต้นไม้ลงมื้อใหม่จะค่อยจะได้ปลูกนะคะ บ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบายคุณสามี <laughs>